สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องใบทวิน
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องใบ
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องใบทวิน
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องใบทวิน
เดี๋ยววันนี้นะคะ ตองกับเตยนะคะ จะพามา home tour บ้านของเราสองคนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าภายในบ้านจะมีอะไรกันบ้างแล้วห้องของพวกเราสองคนที่เป็นแฝดกันเนี่ย มันจะเหมือนกันไหม
หรือว่าต่างกันมากขนาดไหนนะคะ
ไปชมกันเลย
ไปชมกันเลย โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวส่วนแรกนะคะ เราจะพามาชมสวนข้างบ้านเรากันก่อนค่ะ
ไปเลย
จริงๆสวนมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าอันนี้เราเลือกเป็นแปลงมุมเนาะเพราะว่าสวนก็จะถือว่าใหญ่ขนาดที่แบบพอดีเลย แล้วก็ต้นไม้อาจจะเยอะหน่อยนึงนะคะเพราะคุณพ่อชอบต้นไม้มากเราภูมิใจนำเสนอส่วนนี้เลย อันนี้คือเขาเพิ่งแต่งใหม่นะแกเปลี่ยนสไตล์ทุกๆสัปดาห์เลยเรียกได้ว่าแบบ ชอบคลั่งต้นไม้มาก เราชอบส่วนนี้เพราะว่าเรารู้สึกว่าพอเวลาเรานั่งตรงนี้ทุกคนแล้วมันได้บรรยากาศดีมันจะให้ถึงความร่มรื่นนะคะ เราก็เลยชอบส่วนนี้มาก แล้วก็ลมเย็นสบายด้วย ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบพวกกล้วยไม้เนาะเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นคนแบบชอบกล้วยไม้ป่ามากๆ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนแบบผักสวนครัวเล็กๆนะคะ ไม่ได้ใหญ่มากเพราะว่าพื้นที่เราไม่ได้เยอะเนาะก็จะมีแบบพวก ผักกาดต้นหอมเอยพริกเอยโหระพาต่างๆ แล้วก็ นี่ค่ะทุกคน ข้างหลังบ้าน เราจะมาเจอกับ
คนสวน คนสวนอยู่นี่จ้า
คนสวนกับหมาอีกหนึ่งตัว อันนี้ก็คือคุณพ่อเรานะคะกำลังขัดรองเท้าอยู่ขัด slipper เพราะว่าเอมม่าเนี่ยชอบเอา slipper ในบ้านเนี่ยไปกัดทั่วเลย แล้วก็ทิ้งไว้ รอบๆบ้านเลยนะคะ ใช่ไหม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  ไปเดี๋ยวเราพาไปดูโซนห้องครัวกันค่ะ
โอเคค่ะทุกคนแล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่ลานจอดรถของเรานะคะก็จอดได้ประมาณสัก3คันนะคะแต่ว่าบ้านเรามีแค่คันเดียวก็จอดแค่คันเดียวก็พออ่ะตามมาตรงนี้กันเลยค่ะตรงนี้ขอจะโมเสกไปหน่อยนะคะไม่ต้องไปสนใจมันนะมันเป็นที่ตากเสื้อผ้าเนาะแล้วก็จะมีนี่โซนนั่งเล่นตรงนี้คือโซนนี้ที่จริงแล้วมันไม่มีนะคะเป็นที่ว่างเปล่าแต่อันนี้คือเราทำขึ้นมานะเป็นแบบที่นั่งจิบชาจิบกาแฟยามเช้านะคะตรงนี้ แล้วต่อมาค่ะก็มาที่ห้องครัวกันเลย ห้องครัวที่นี่จะค่อนข้างที่จะเล็กนิดนึงนะคะกระทัดรัดเหมาะสำหรับคนที่แบบไม่ได้เป็นครอบครัวใหญ่หรือว่าไม่ค่อยทำอาหารอะไรมากมายนะคะก็จะมีเนี่ยเตาแก๊ส2ที่นะคะแล้วก็มีซิงค์ล้างจาน1เนาะ แล้วก็มีเนี่ยพวกที่แบบ ชั้นวางของอะไรต่างๆมากมายแต่ด้วยความที่เราไปดูซินแสมาค่ะทุกคนสายมูต้องเข้าเขาบอกว่า เตาแก๊สกับซิงค์เนี่ยห้ามอยู่ด้วยกันเราก็เลยจำเป็นที่ต้องมีซิงค์ล้างจานข้างนอกนะคะ มีตรงนี้เลย ต่อมานะคะทุกคนก็คือจะเป็นโซน living room ของเรานะคะ มาเลย
พอยของบ้านพอยของบ้านพอยของบ้าน
เข้ามาเข้ามา นี่นะคะก็จะมีโซฟาเนาะมีหมอนหลายใบหน่อยเพราะว่าอยู่กัน4คนนะคนนะคะคนละใบไปเลยแล้วก็จะเป็นทีวีชั้นวางของอะไรต่างๆมากมายนะคะ แล้วก็มาตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนโซฟานั่งเล่นอีกเช่นเดียวกันนะคะ ก็ข้างๆนี้ก็จะเป็นสวนหลังบ้านก็บางครั้งที่เราแบบเบื่อๆเงี้ยไม่อยากนั่งตรงโซฟานี้ก็มานั่งจิบกาแฟแล้วก็มองสวนหลังบ้านได้ค่ะ แล้วก็มาตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนห้องกินข้าวของเรา สายมูเข้าอีกเช่นเคยที่จริงตรงนี้เป็นห้องนอนที่4นะคะแต่ว่าเราไม่ได้ทำเป็นห้องนอนเพราะว่าสินแสบอกว่าห้องเนี้ยมันตรงกับห้องน้ำด้านบนเพราะฉะนั้นนะห้ามใช้เป็นห้องนอนเอ้ยไม่ใช่สิห้ามใช้เป็นห้องนอนของเราเนาะ ก็เอามาเป็นโต๊ะกินข้าวแทนตอนแรกเราจะเอาโต๊ะกินข้าววางไว้ตรงโซฟาเล็กนะคะก็มันก็ไม่ได้อีกเช่นเดียวกันเราก็เลยต้องเอามาไว้ที่นี่แทนห้องนอนที่4ก็เลยไม่มีค่ะเดี๋ยวไปดูห้องนอนด้านบนกันเลย โอเคค่ะต่อมานะคะเตยจะพาขึ้นไปดูข้างบนนะคะก็คือเป็นห้องนอนเตยแล้วก็ห้องนอนคุณแม่ก่อนแล้วกันเนาะ ตามมาเลย โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเตยจะพามาดูห้องเตยกันก่อนเลยนะคะห้องเตยเนี่ยเป็นห้องนอนที่3ถือว่าเป็นห้องนอนที่เล็กที่สุดนะก็คือเหมาะสำหรับนอนคนเดียวได้สบายๆนะคะก็จะมีเตียง3 ฟุตครึ่งเนาะแล้วก็เป็นนี่เลยค่ะก็คือเป็นโต๊ะเครื่องแป้งที่เราชอบมากได้ลุคสไตล์แบบเจ้าหญิงมากเนื่องจากว่าเตยเป็นคนชอบสีชมพูนะคะดังนั้นโทนในห้องเนี่ยก็จะเป็นสีชมพูแทบทั้งหมดเลยเพียงแค่ยกเว้นแค่แบบ ตู้เสื้อผ้าเฉยๆนะคะส่วนต้นไม้อย่างที่บอกว่าคุณพ่อเนี่ยคนชอบต้นไม้มากเขาก็เลยเอาต้นไม้มาไว้ในห้องด้วยนะคะเพื่อประดับตกแต่งให้สวยงามจริงๆห้องเตยก็แบบไม่ได้มีอะไรมากนะคะเป็นห้องที่เรียกได้ว่านอนได้แบบคนเดียวสบายๆเนาะก็ เตยก็ชอบนะเพราะว่ารู้สึกว่ามันอบอุ่นดีเนื่องจากเรานอนคนเดียวถ้านอนห้องที่แบบมันใหญ่เกินไปมันก็จะรู้สึกโล่งนะคะเดี๋ยวเราพาไปดูห้องคุณแม่กันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาดูที่ห้องคุณพ่อคุณแม่กัน ซึ่งเป็นห้อง master bedroom นะคะ และห้องใหญ่สุดของบ้านหลังนี้เลย ห้องก็จะออกโทนสไตล์แบบเทาๆผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยเนาะ ก็ห้องนี้จะเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดนะคะ วางเตียง 6 ฟุตได้พอดีเลยนะคะ แล้วก็จะมีระเบียงด้วย สิ่งที่เราชอบคือเราชอบตรงระเบียงทุกคน
นี่ ระเบียงเขาเป็นระเบียงที่แบบสามารถทำเป็นที่นั่งเล่นได้นะคะ แต่ว่าจริงๆอ่ะเราควรจะมีแบบโต๊ะอะไรตรงนี้เนาะมาวางพวกแก้วกาแฟ แต่ว่าเราไม่ได้ซื้อมาไว้ก็เลยปล่อยไว้อย่างนี้นะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้มาใช้กัน ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซน walk in closet ของคุณพ่อคุณแม่เนาะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ห้องใหญ่สุดเนี่ยมันจะมีโซนเป็นแบบ walk in closet ให้ในตัว ก็มีประมาณนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็เป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็มี walk in closet การตกแต่งห้องก็สไตล์ผู้ใหญ่เลยค่ะ ก่อนอื่นต้องไหว้พระก่อนเข้าห้องนอนกันนะคะต่อมามาดูห้องตองกันเลยค่ะ ห้องตองนะคะก็จะเป็นห้องนอนที่2นะก็จะกว้างกว่าห้องเตยหน่อยแต่ว่าจะแคบกว่าห้อง master bedroom ห้องของพ่อแม่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก ก็เป็นโทนแบบสีออกเหลืองๆส้มๆทองๆนะคะ เพราะว่าซินแสบอกเช่นเคยว่าห้ามใช้สีฟ้าสีมืดสีอะไรก็ตามแต่ให้ใช้สีทองสีเหลืองสีชมพูสีอะไรแบบนี้แต่ด้วยความที่ตองไม่ชอบสีชมพูก็เลยจำเป็นที่ต้องเอาแบบสีเหลืองสีทองนะคะผ้าม่านก็จะเป็นสีออกทองทองอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งคือเอาแบบใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าจะได้แบบเห็นหน้าตัวเองชัดๆและที่สำคัญ เปิดไฟได้ด้วยนะทุกคนแต่ว่าเสียดายมีสีเดียว ตรงหัวเตียงนะคะ ตรงนี้ ก็สามารถเปิดไฟได้แล้วก็ชาร์จแบตได้เช่นเดียวกันไฟมี3สี อันนี้คือตอน pre-order มาจากจีนนะคะ ที่นอนก็5ฟุตค่ะไม่มีอะไรมากนอนคนเดียวแบบสบายๆแต่ว่าพอเวลานอนก็ชอบเอาไปชิดกำแพงอยู่ดีแล้วตรงนี้ก็จะโล่งไว้เพราะว่าอยู่บ้านหลังเก่าคือตองนอนกับเตยไงคะมันก็แบบว่าพอมานอนคนเดียวมันก็จะโล่งๆแล้วแบบเตียงใหญ่ด้วยอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้เลยเนาะห้องแบบผู้หญิงนอนคนเดียวนะคะ ก็จะเปลี่ยวๆหน่อย ขออนุญาตไหว้ก่อนนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ พอเราเดินขึ้นมาจากบันไดเนี่ยมันก็จะเป็นโซนที่เราวางหิ้งพระกันไว้เนาะไม่ว่าจะเป็นหิ้งพระแล้วก็ฝั่งสายมูอันนี้เป็นองค์ของเราสองคนเองเนื่องจากว่าเราเคยไปดูหมอมาว่าเตยกับตองเนี่ยมีองค์นะคะ แล้วเราก็เลยซื้อองค์มาไว้ก็เราเคยบอกกับท่านไว้ว่าถ้าเกิดว่าเราได้ซื้อบ้านเราจะให้ท่านได้อยู่ดีๆก็ นี่ค่ะซื้อ ที่วางมาวางองค์นะคะ แล้วก็มี ที่วางของเป็นแท่นบูชาพระเนาะบางครั้งนะคะ ส่วนมากก็จะมีคุณแม่นั่นแหละค่ะที่จะมาคอยสวดมนต์ตรงนี้ตอนกลางคืนทุกๆวัน แต่ ตอนกับเตยเมื่อก่อนก็ทำนะแต่ตอนนี้ขี้เกียจแล้ว โอเคค่ะ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะสำหรับบ้านของเราสองคนค่ะ
เป็นไงบ้างคะ home tour บ้านของเราสองคน เราสองคนเป็นมือใหม่หัดถ่ายนะคะ ก็อาจจะแบบพูดติดๆขัดๆหรือว่าถ่ายไม่สวยบ้างยังไงก็ต้องขอประทานอภัยไว้ด้วยนะคะ
และถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับพวกเราสองคนด้วยนะคะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย